ตุเรงตุเรงตุเรงเต้งตุเรงตุเรงตุเรง เร็วไงครับฟูวิ่งไปแล้วครับโอ้โห ตุเรงตุเรงตุเรง ต้องขี่ลูกไม่ใช่มังกร อันนี้ขี่ม้าจับอะไรครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า
มาก้านกล้วยเหรอครับ
อ่า
เตรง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 เย้
แล้วกี่ดิ
เอาขี่ดิน้องไอดินกับน้องไดโนขี่หน่อย ไหนตุเรงดิลูกตุเรงดิ อ้าวเหยียบใหม่ครับหัวพัง มีอีกตัว มีอีกตัว ได้ไหม นี่ทิ่มเข้าไปอย่างนี้นี่ ให้
ปล่อยปล่อย
ได้แล้วตุเลงเลย ตุเลงตุเลงตุเลง ต้องขี่ลูกไม่ใช่มังกร ต้องขี่ไม่ใช่มังกร ขี่สิไม่ใช่มังกร ขี่กัน เป็นหมาก้านกล้วยลูก ทำเป็นมังกรซะแล้ว
เอาหักไปเลย
ไปไงเลยเปล่า ไปไงหักเลย ต้องทำเป็นมังกรต้องทำเป็นหมาก้านกล้วยลูกไม่ใช่หมาของดินอันนี้คือหางม้าเนี่ยอันนี้คือหางม้าอันนี้คือหัวม้าเห็นไหมอันนั้นต้องขี่ม้าก้านกล้วยดิ มันเป็นของเด็กเล่นโบราณลูกสมัยก่อน มาก่อน ซ่อมได้ข้างหลังอะไปไหนขี่ไปไหน ทำไมแล้วลูก ตัวใหม่อะครับ ตุเรงตุเรงด้วยตุเรงตุเรงเตรงตุเรง
ทำได้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้าวน่ารักนี้
มาลองวิ่งแข่งกันที่ใครจะนำใครจะชนะขี่ม้าแข่งกันดึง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 เอาละครับ ไปแล้วไหน ใครนำมาใครนำ ขี่ม้าอ้าวหักอีกแล้ว ได้ไหมลูก ขี่ม้าขายของอะครับใช่ไหมครับ
ไอ้บ๊อบ
อ๋อ ขี่ม้าขายของ อุ้ยแม็กควีนมายังไงแม็กควีนมายังไง
ของใครอ่ะ
ของดินป้าหรือของน้องลูกถ้าคันนี้ของน้องครับ ของน้องของไอดินอยู่ที่บ้านครับ ตุเรงตุเรงตุเรงเต้งตุเรงตุเรงตุเรง
เอ้าทำไมต้องเอานี้ไปอ่ะ
ถือไว้ครับถือไว้ให้น้อง
เอ้าสองอันนี้
ฮีขอบขอบก่อนฮีขอบขอบ
สองอันนี้ไปให้สองอันนี้เป็นของน้องใช่ไหม
ครับผม
ที่มันมี ที่แท่งๆที่มันมีอันนี้ ยาแบบนี้
ครับผมอันนี้ของไอดินครับ มาเร็วเร่งนิดตุเร่งตุเร่ง
อยากเล่นที่เก่ง
ม้าตัวนี้เร็วไหมครับม้าตัวนี้เร็วไหมครับ
เร็วครับดูนะ
ครับผมเร็วยังไงครับ
เดี๋ยวนะ
เร็วไงครับฟูวิ่งไปแล้วครับโอ้โห เร็วมาก มาเร็วมาแล้วเร็วมาวิ่งแข่งจับเวลาจับเวลา